ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຍາມແລງໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ ໃນບ້ານສະດຶງ ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ມື້ນີ້ມີໂອກາດເຂົ້າມາຖ່າຍທຳອີກຄັ້ງທ່ານຜູ້ຊົມ. ບັນຍາກາດຍາມແລງໆຂອງໝູ່ບ້ານທ່ານຜູ້ຊົມ ມາເບິ່ງເພິ່ນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ການໃຊ້ຊີວິດຍາມແລງໆຂອງໝູ່ບ້ານທ່ານຜູ້ຊົມ. ໄປຮັບຊົມກັນເລີຍ. ວ້າ ຜູ້ສາວນ້ອຍຫາບນ້ຳ ຄ່ອຍໆຍ່າງນະກໍ.
ທາງ
<laughs> ນານ ຢ້ານນະ ບໍ່ ປິ່ນຫຼັງໃສ່ຄັກກະເລີຍ. ອັນນີ້ຢ້ານແລ້ວ ຢ້ານແລ້ວພວກນີ້ນະ. ນີ້ແມ່ເຖົ້າກຳລັງໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່. ເອົາ ຫຼານຢ້ານແລ້ວ.
ໂອ້ ຖ່າຍຮູບ.
<laughs> ໂອ້ ເຮືອນເພິ່ນທ່ານຜູ້ຊົມ ມຸງຫຍ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮັດແລ້ວແລ້ວ. ຄັ້ງກ່ອນເຮົາເຄີຍມາຖ່າຍແລ້ວ ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ສົມບູນຄັກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຮັດງາມເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໃຫ້ເບິ່ງອັນຂ້າງໆເນາະ ລາວສານ ລາວອັນ ຈັກສານງາມເດ້. ຖືວ່າຫາເບິ່ງຍາກແລ້ວເຮືອນແບບນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໜາແໜ້ນດີ ມຸງຫຍ້າ ມຸງຫຍ້າແລ້ວກໍເຮັດໜາຂະໜາດ. ໄປ ຂຶ້ນໄປຖາມ ສອບຖາມເລື່ອງເຮືອນເພິ່ນທ່ານຜູ້ຊົມ. ຍາມແລງຂອງໝູ່ບ້ານ ງົວເພິ່ນກໍໄລ່ເຂົ້າຄອກໝົດແລ້ວ. ຖືວ່າຊາວບ້ານກໍກັບມາຈາກໄຮ່ຈາກສວນໝົດຍາມນີ້. ຖືວ່າຮອດເຮືອນຮອດຊານເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ຕຽມຢູ່ຕຽມກິນທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ຢູ່ໃກ້ຜູ້ສາວນີ້ກ່ອນ. ໃສ່ ເອົາມາກິນໄດ້ໝາກນັ້ນນະ ຫານ.
ເອົານ້ຳຈານເທີຍາ ໄອ້ມາຫານເອີຍ.
ເອົາມາຫານນີ້ ໝາກໄຟ ໝາກໄຟປ່າເດ້ເນາະ. ໂອ້ ສົ້ມເອົາ
ຫວານ
ຫວານບໍ່?
ໄດ້ຊຸກຂຶ້ນໄດ້ ອັນນີ້ໄດ້ ໄດ້ຊຸກ ຊຸກກໍຫວານ.
โอ้หวานแล้วนี่หวาน
ว้าว
หวานนะ
อ่ะ คันจนชุกหาบ้านให้
อันนี้มาแต่ไสนี่บ่เห็นนี่มาแต่ไสนะ
มา
บ่หาน
ให้
ซักเขาให้บ่ บ่เชือดบ่มา
ไอ้เอ้ย
นั่นอันละก็ชักให้
จูเชื่อบาง
และอบังบืนเด้
หาลูกไม้
ทำเบิร์น
โอ้
โอ้ตะวันกิน
<laughs>
เลย
วานแต่หวยตะวัดเฮาวิวูนวูนบ่
ทั้งแม่ทั้งแซวได้แม่กันเนาะ
เอาตะจางกันเหรอ
เอออย่าแต่
แต่บางลำแต่บางหนอ
ใช่ สามอันน่ะ
มาเท่ากินข้าวก็ยังมื้อแรงนี่ ได้ยังบืนกินเต่าจา
บ่มีหยัง
บ่มีหยังกินโอ้ <laughs> ใส่เฮือนเจ้านั่นเจ้านะ
โอ้ยอยู่ภูเป็นเถอะ
ทางปังใช่บ่ สิไปอาบน้ำบ่ โอ้อากาศ
แม่มารับใช่
แต่บางหนออ้าวโว้ย
เอามาอีกเอามาอีก
เตลเตลตะกี้ คืออะไรเนี่ย
อยู่นำผู้เฒ่านี่แหละ
ดวงแปะที่ทายเนาะแกที่ถ่ายนะหอ
เฮ้ยมันจะตาทาย บ่ได้งาม
ผู้สาวงามแล้วนี่ผู้สาวงามอยู่ในบ้านสะดึงเฮานี่แหละ สาวหานโอ้เข้ากล้องตลอดได้สาวหานน่ะ
ไปเรื่อยครับบ้านสิดึง
เออ นี่ผู้สาวงามหลายมาบ้านนี่ มาจอบตลอด
ไปเฮ็ดดอกเอ้างามได้สาว เอ้า
<laughs>
ข้าเจียนแวะตึงชวนนะ
เจ้าทายนี่ก็เห็น
แวะตึงจ้องนะ
เลาะแฮะแน่
นึ่งข้าวแล้วว่ามื้อนี้อาจจะ จ่าเดือเงดบ่ กินข้าวเจ้ามาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมาจะไหน
ข้าวเหนียว อยู่กับผู้สาว
เอออยู่กับเจ้า
คืนเช้า
<laughs> โอ้เพิ่นตื่น ผู้เฒ่าเพิ่นก็มักเข้ากันแน่เนาะ เออเข้าไว้ ไว้เบิ่งบัดเฒ่าเบิ่งจะเห็นบ่เข้ามาเบิ่งอยู่นี่ละ นี่ผู้สาวนี่ก็
เขาจะตายเชื่อบ่ได้เฮ็ดนี่
ลูกให้
<laughs> โอ้ ผู้สาวก็
หาเถอะท้าถ่ายเหนื่อยก่อน
จะไหนลูกจะไหนลูกผู้สาวก็เนาะบื้นได้โทรศัพท์ไหมบ่
นะ
เดิน บัดเพลง
มาเกะตะมึง
บ่มีสัญญาณคือเก่าแล้วเนาะบ้าน
ล่างมาเบิ่งได้
บื้นบ่สัญญาณบ่
เยได้
บ่หาน
อ่ะได้เซม
บ่ได้เห็นฮอดหน้าได้ว่าหานนี่จักไปได้หน้าตาเพิ่น ฮู้จักแต่ชื่อนะ
ตาเลอะดุเต้
เออเนาะ นี่แม่
ยิงตากี่
แม่ได้นี่แม่สาวหานแม่ก็เสียอยู่ข้างล่างอยู่ <laughs> เออเสียงรถก็
เงี้ยมุกตกมันน่ายันปละ
อันนี้มันยังอันนี้ ฮืดบ่เนี่ยฮืดบ่
เฮางวย
เออ ผู้ใดงวยอายะบ่งวย
คือแน่
ไม่บ่งวยฮืดนะเออยาเส้นยาปลูกเองท่านผู้ชม
อย่าปูโอ้ย
ยาปลูก โอ้
มันได้ปกมา
บ่ได้ปลูกบ่ยาธรรมดานี่บ่ เออนี่เพิ่นตากแห้งลงมาซอย เขาเฮ็ดหยังนี่ ตำข้าวบ่ซิ โอ้ นี่
ตำหมากเผ็ด
เพิ่นมาแต่ไฮ่แต่สวนท่านผู้ชม
มันเมื่อย
โอ้
กีกรณี นี่กีกรณีเอ้ย มาจุไร
<laughs>
แล้วละลูกละลูกละเรา เดือดเฮาเดือดตังน้ำ
Bôn thì này ở không thì con cô này là con của bố à.
โอ้ này นางวาน
ไอ้วาน ไอ้ห่าน
เออ
ไอ้โม่
ได้ชุดซับเนี่ย ในที่น่ะลูกมัน
<laughs> คือว่าค่อยค่ำยามแลงแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ 6 โมง แต่ว่าบ่าวจ่อยยังอยู่ในหมู่บ้านชนบทอยู่เนาะ ยังทันได้ออก ถือว่ายังทันได้ออกจากหมู่บ้านเขาเจ้า แต่ว่าหมู่บ้านนี่มีไฟฟ้าเด้อท่านผู้ชม มีไฟฟ้าเนาะ แต่ว่าบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต โฮงสีข้าวบ้านนาหอ คุ้มสะดึง เป็นบ่อนสีข้าวรวมท่านผู้ชม โฮงสีข้าวประจำบ้าน <laughs> โอ้ หำ พุ่นพบละผู้สาวพุ่น ท่านผู้ชม บ่ โฮงสีข้าวรวมบ่แม่เฒ่า เออ หมดบ้านมาสีอยู่นี่เนาะ เสียเงินบ่สีนี่
บ่ แต่เก่าก็บ่ได้เสียเงิน มีแต่ใบ ใบ เฮ็ดใบ
มีใบบ่ ใบซังนะ เคิ้นใบหยัง
ใบก็เฮ็ดสีนี่เขาบ่ได้ให้เงิน
และหำนี่เขาปาให้เจ้าบ่
เออ เขาปะ เขาบ่มีเลี้ยงหยัง
โอ้ แสดงว่าเจ้านี่เอาหำนี่ไปเกือเป็ดเกือไก่หรือเอาไปขายเนาะ
เออ
ค่าไฟนี่ไผเสีย ค่าไฟนี่
เฮาเอ้ย เฮือนเฮา
เออ โฮงสีข้าว โฮงสีข้าวรวมท่านผู้ชม บางคนคือข้อยเห็นตำเอา เป็นหยังเขาบ่อยากมาสีบ่
ใช่ กะสีกะสี
เออ ผู้อยากสีกะสี ผู้อยากตำกะตำเนาะ
อยากสีสี ผู้ใครอยากตำกะตำ
อ๋อ
ตามสมัคร
แม่นแล้ว ตำมือเอง เฮาบ่เข้าใจเพิ่นว่าใบนี่จักใบหยังเพิ่นน่ะ ຄືເຈົ້າ
ໃຫ້ເງິນກໍມີໃບເຫັນບໍ່?
ເອົາ ປະນາຍບຣູ ເອົາຕັງກະເຕົ້າ
ບຸນເຈື່ອຍ
ເຈື່ອຍ ເຈື່ອຍກີຕາກະເຕົ້າ ເຈື່ອຍກີ
ເຈື່ອຍກັນເນຍ ເອົາຫ້ອງການໄດ
ໂອ້ ສະແດງວ່າເມື່ອອິດເຈື່ອຍກີໄປອອນຫ້ອງການອີກເທື່ອໜຶ່ງບໍ່? ມາອິດປະລະຕັງນາວກີຫຳ ແມ່ນບໍ່?
ເບິ່ນເຈື່ອຍ ເຈີເບິ່ນປະໜຶ່ງຫຳ ເດົາກີເຈີ ຢ້ານປະແອນຄັນຊີ.
ດີແລ້ວເພິ່ນໄດ້ຫຳນີ້ແຫຼະ ເອົາໄວ້ໄປຂາຍ ເກືອເປັດເກືອໄກ່ ເກືອໝູ. ໂອ້ຍ ຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ໃນບ້ານສະດຶງ. ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນກຳລັງອັນນັ້ນ ສ້າງມອງ ໄປເບິ່ງພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນສ້າງມອງກ່ອນ. ຖືວ່າຄລິບນີ້ເປັນຄລິບທີ່ຢູ່ຄ່ຳເລີຍ ເນື່ອງຈາກມື້ຕໍ່ໄປເຮົາມີພາລະແນ່ເນາະ ມີພາລະກິດນະ ກໍເລີຍຄລິບນີ້ເຮົາກໍເລີຍຢູ່ໃຫ້ຄ່ຳໃຫ້ມືດໃຫ້ເຫັນຄວາມເປັນຢູ່ຊ່ວງແລງໆຂອງເພິ່ນ. ສະບາຍດີ. ເຫັນຊ່າງມອງ ຊິໄປໃສ່ຢູ່ໃສມອງນີ້? ມີນ້ຳຫ້ວຍບໍ່? ໃສ່ນ້ຳຫ້ວຍບໍ່? ຫ້ວຍນີ້. ມອງໂປ້ບໍ່? ພໍໄດ້ຢູ່ເນາະປາເນາະ.
ໄດ້ໃຈ
ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ. ປາໃຫຍ່ບໍ່ມີບໍ່ໜອງນີ້ ຫ້ວຍນີ້? ບໍ່ມີເນາະ. ພໍໄດ້ປາ ມອງໂປ້ມອງກ້ອຍນີ້. ໂອ້ ມອງນິ້ວ ປະມານປາປະມານນິ້ວຊີ້ນີ້ ພໍໄດ້ຫາຢູ່ຫາກິນເນາະ. ຈັກຄົນຢູ່ໃນເຮືອນພໍ່ເຖົ້າ?
ເຮືອນຫົກ
ຫົກຄົນເນາະ. ເຮືອນໂຕນີ້ມາເຮືອນໂຕນັ້ນ ເຮືອນເຈົ້າໂຕນີ້ໂຕນັ້ນ.
ເຮືອນໝົດ ເຮືອນເຮົາໝົດ.
ໂອ້ ສອງຫຼັງນີ້ເນາະ. ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ. ບັນຍາກາດຍາມແລງໆແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງ ຕາເວັນຕົກດິນລຽບຮ້ອຍພຸ້ນ. ທາງນີ້ກໍມີແຕ່ຄອກງົວ ເພິ່ນໄລ່ງົວເຂົ້າແລງລຽບຮ້ອຍ.
โอ้ เกือ เพิ่นเกือหมูค่ำเลยเนาะ แม่นแล้ว ได้ฮำนี่เกือหมูหลายๆ ได้เลี้ยงหมูจักโต
โตหนึ่งไง
โอ้ คือบ่เลี้ยงหลายๆ เนี่ย เจ้าได้ฮำหลาย
มีเงินซื้อ
โอ้ เกือหมูค่ำเลยท่านผู้ชม ค่ำแล้ว มืดแล้วท่านผู้ชม โอ้ ผู้สาวก็ไปหาอาบน้ำอาบในแล้ว อันนี้ก็ค่ำแล้วท่านผู้ชม พู้นจนบ่อยากเห็นฮอดเจ้าของแล้วเนาะ กลับแล้วท่านผู้ชม ป๊าด EP นี่พิลึกกระดักกระเดาะ อยู่จนมืด อยู่จนค่ำ เพื่อสิได้คลิป แต่ละคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บางทีก็ຖືກໃຈผู้ชมเนาะ บางทีก็บ่ຖືกใจ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม บ่ว่าเรื่องเสียง เรื่องภาพ เรื่องจั่งใดก็ต้องขออภัยเนาะ งบประมาณเฮาก็ส่ำนี้ท่านผู้ชม ให้เวลา ก็ค่อยๆ พัฒนาขึ้นไปท่านผู้ชม เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็ต้องได้ใช้เงินใช้คำเนาะ อุปกรณ์ในการถ่ายทำเฮา เอาละท่านผู้ชม กลับก่อนบาดนี้ ผู้สาวผู้ไทยถ่าย EP นี้ก็ถือว่าอยู่จนค่ำจนมืด จนตะเว็นตกดิน จนบ่เห็นเจ้าของในจอพุ้นน่ะเนาะ เอาละ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับนี้ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สบายดี